ใครก็มาเห็นก็พันธุ์อะไรทำไมขึ้นดีจังรู้แต่ว่าเป็น NK นะครับแต่เขาก็ไม่บอกเบอร์เพราะว่าเป็นพันธุ์ใหม่ น่าจะ 98% นะแทบจะทุกต้นนะครับงอกดีมาก ปลูกมาครับก็น่าจะประมาณ20 ปีแล้วครับแล้วปีนี้ทำ15 ไร่ครับเขาบอกว่าน้องบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่ก็เอามาให้เทสดูมันตั้งแต่การงอกเลยครับอัตราการงอกเนี่ย น่าจะ 98% นะแทบจะทุกต้นนะครับงอกดีมากขึ้นมาทีเต็บสวยใครก็มาเห็นก็พันธุ์อะไรทำไมขึ้นดีจังเขาถามอย่างนั้นเนาะ
ผมมีพันธุ์ใหม่มาซึ่งได้ทดลองแล้วว่ามันน่าจะดีกว่าไอ้ปีที่แล้ว ผมก็เลยมาให้แกในลองในนาเป็นข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนี้ แต่ผมยังไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ อยากให้ผู้ใหญ่เห็นตั้งแต่มันงอกขึ้นมาจนถึงตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยถึงจะเฉลย
ก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก90 วันแล้วครับเนี่ยตามฝักที่เห็นนี่แหละมีแต่เขาว่า ทำไมไม่รดน้ำสักทีเนี่ยเขาว่ามันทนแรงนี้ด้วยคนที่ข้างๆกันเขาเห็นนะแต่พอดีของเรานี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ให้4 ครั้งมันก็อยู่ได้ <laughs> แล้วก็โอเคด้วยเนี่ยดูยังเขียวอยู่เลยเนี่ย ก็ มันก็ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่ามันก็เสมอฝักมันเสมอดีอยู่ข้างในก็เสมอเข้าไปรอดูเนี่ย คนที่ข้างๆกันบอกมันถี่อย่างนี้หนาตึ๊บอย่างเงี้ยน่าคิดว่าน่าจะได้เยอะเขาก็ว่านะแต่ก็ต้องลองดูตอนน้ำหนักมันอีกทีนึงนะว่า เก็บเกี่ยวแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เม็ดยังไม่เต็มนะครับเนี่ยอีกสัก10 วันหรือ15 วันอะไรเนี่ยเม็ดถึงจะเต็มจะขยายขึ้นมาอีก ก็น่าจะพอใจมากเนี่ยผมว่าปีหน้าก็จะให้น้องเขาเอามาให้อีกเนี่ยถ้าให้อยากเป็นเบอร์เนี้ย
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับอ้น NK นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ มาอยู่ที่แปลงเดิมนะครับ แปลงของผู้ใหญ่สมโพธินะครับข้าวโพดพันธุ์ใหม่ที่ผมให้ ผู้ใหญ่มาลองแปลงนี้นะครับ เป็นข้าวโพดหลังนานะครับ ซึ่งผู้ใหญ่บอกว่า ปีนี้แปลงนี้ติดทีมากนะครับ ซึ่ง ดูจากต้นแล้วโอ้โหหนาแน่นมาก แต่ดูแล้วผมเดินเลาะดูข้างในแล้วครับ ติดฝักทุกต้นเลยนะครับ แปลงนี้เรามาดูกันว่าผลผลิตจะออกมาได้ไร่ละกี่ตันนะครับคราวที่แล้วนะครับ เราคุยกันว่าเราจะมารอดูผลผลิตแปลงพันธุ์ใหม่แปลงสาธิตแปลงนี้เนาะ
ครับผม
ครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้เฉลยว่าเป็นพันธุ์อะไร วันนี้เฉลยเลยแล้วกันนะผู้ใหญ่
ดีครับ
ก็คือ NK 6848 นะครับ ถ้าใครท่องสูตรคูณก็จะจำง่ายหน่อยข้าวโพดเกี่ยวไปแล้วนะครับ
อ๋อ เอาละ
เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ผลผลิตแปลงนี้เกี่ยวไปแล้วได้มากี่ตันนะครับ วันนั้นที่ผู้ใหญ่ไปขาย
มันได้ทั้งหมด5 ตัน 800กับอีก40 โลประมาณเนี้ย
โอ้ในพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะครับ
ประมาณ3 ไร่ครับประมาณ 3ไร่นิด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 ๆไม่น่าจะถึงงานอะไรประมาณเนี้ย
3 ไร่กว่า นิด
ก็ เป็นที่พอใจครับ
ๆพันธุ์ใหม่นี้ชื่อพันธุ์อะไรนะครับ ผู้ใหญ่ครับ
6848ท่องสุดคูณ <laughs> จำง่ายท่องสุดคูณไว้นะครับ
ผู้ใหญ่บอกครั้งเดียวจำได้แล้วครับ
6848ใช้ NK แล้วโอเคครับ